เรามาดูอาหาร สดๆจากพ่อครัวคนไทย เดี๋ยวเดี๋ยวแพนตามครับ เขาจะซดเข้าปากไหม
ไม่ให้มันคนเลยสิ
อ๋อมันคนเฉยๆ
ผมต้มไก่ต้มยำปรุงข้างนอก
มาฟังคนแรกก่อน พูดถึงแฟนเก่าไหม
ไม่พูดแล้วครับเขาไปดีแล้ว
อืม
ฮะ
เป็นยังไงครับ
ไปดีแล้วก็ ใครที่ไปจากผมก็ไปดีทุกคนนั่นแหละ
แซวคุณไม่ดี
ก็นิดหน่อย
มึงเฮี้ยดิ
ไม่ไม่เหี้ยแค่ไม่ดีนิดหน่อย
เจอเด็กบ่อยไหม
ก็ เก็บไปไปทุกครั้งก็ได้ทุกครั้งอ่ะ ก็ก็มีความสุขครับวันนี้เพื่อนมาเที่ยวที่บ้าน อยากมาแล้ววันนี้ก็
สองวันแบบ
ประมาณ สิบสิบสิบกว่าองศาสิบประมาณสิบสิบสามได้มั้งวันนี้
ณผาขาว
ก็หนาวหนาวหน้าผาขาวนะเนี่ยผาขาวไม่ใช่ภูเรือนะ
วันที่วันที่วันที่
วันที่วันที่อะไรวะ
ยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ดวันเกิด แฟนเก่า
ตอนนี้เวลาด้วย
เห็นอยู่
กี่โมงวะเนี่ย สี่ทุ่มห้านาที ต่อไหมจะต่อไหม
พอแล้วครับ
พอแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่เหนื่อยมาก ขับรถไม่พอ ยังมาทำของให้พวกมันแดกอีก
<laughs> มันจะตอนจบ
อืม ไม่มีอะไรพูดหรอกครับ ประทับใจทุกอย่าง
มือสั่นเลย
ผม ผมแล้วใช่ไหมครับ ผมกินเหล้าไม่เป็นครับ
มองไม่เห็นไง
แต่ผมก็ ผมกินเหล้าไม่เป็นครับแต่ยังไงผมก็ต้องมาชงเหล้าให้เพื่อนๆกินครับ ผมเป็นเมคกับเพื่อนๆครับ
แดกหมูหลายขโม
ซึ่งวันนี้ผมมีความสุขมากครับ ไปเที่ยวหลายที่ วันนี้ผมลิ้นเหล้าให้พวกเขากินเหมือนเดิม แต่ผมก็ไม่กินครับ นี่ไม่ใช่แก้วผมครับ ไม่ใช่ครับ
แก้วหมา
ครับผม ผมมีความสุขครับ
ปิดแกไป
มั้ง
อ่ะปิดมาปิด
เห็นเสื้อกูไหม
เห็นอยู่ มันไม่เห็นหน้า ขึ้นไป
กินนิดหนึ่ง
เสื้อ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 ซื้อใหม่ครับ อ๋อแผนตามไปด้วยเลยไหมเล่นเองทำเอง เสื้อซื้อใหม่ครับเสื้อซื้อใหม่ผู้เรือผู้เรือเที่ยวแล้วเสื้อซื้อใหม่
ไม่เห็น
เห็นไหม เสื้อซื้อใหม่
เห็นเห็นแล้ว
วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่มีความสุขที่ได้เที่ยวกับเพื่อนนะครับ เอาดึงมาใกล้ๆไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นแสง
เห็นไหม
โอเคโอเคโอเค
วันนี้มีความสุขมากที่ได้เที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ พี่คนหนึ่งก็นอนตายกลนด้วย วันนี้ยังไม่รู้จะนอนยังไง อ่า ขอบคุณที่ทำให้เราโสด เราได้เที่ยวหลายที่เลย ในไทยที่ยังไม่ได้เหยียบ
ไม่ไม่มีไม่ได้มีอะไรกินบ้าง
โอ้เยอะแยะเลยวันนี้แพนอาหารหน่อยดิ
ส้มตำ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 
แม่มีโอ้โหเราไม่ได้เห็นอันนั้นกระเพรากระต่ายครับ
กะเพรากระต่าย
กระต่ายนี่กระต่ายหมดแล้ว
อันนี้หอยแต่วันก่อน
อืม
ต้มไก่อุ่นเมื่อกี้ร้อนๆปรุงข้างนอก
คอม
คอเป็ดย่างจากโลตัส
คอปิดคอเป็ด
ผสมกับกระดูกอ่อน
อันนี้เศษอาหารหมา ไอ้นี่
หมา
มองไปมองมา เฮ้ย นาธาน นาธานโอมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ เขาจะแจ้งตำรวจจับแล้ว
ไม่ใช่หน้าหน้าตาไม่ใช่แต่นิสัยเหมือนเอา
ไอ้เหี้ย
โอเค
พอพอแล้วมั้ง
ฮะ โอเค
ปิดท้ายดิปิดท้ายปิดท้ายหน่อย
ปิดท้าย
ปิดท้ายเรื่องเรื่องโจ๊กเมื่อกี้เนี่ยเรื่องโจ๊กอะที่คิดไว้
สุดท้ายว่า
บร